สำนักงานกจ กท และกอบต ได้เห็นชอบเพิ่มเติมมาตรฐานกำหนดตำแหน่งกรณีฉุกเฉินการแพทย์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการกำหนดมาตรฐานกำหนดตำแหน่งกรณีฉุกเฉินการแพทย์ของสำนักงานกจ กท และกอบตนะครับ ในการประชุมครั้งที่ 9/2565 เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานะครับ ในรายละเอียดเนี่ยในส่วนของทั้ง 3 กนะครับ ทั้ง 3 กก็คือกจ กท และกอบตเนี่ยเขาได้เห็นชอบในการเพิ่มเติมมาตรฐานกำหนดตำแหน่งกรณีฉุกเฉินการแพทย์ เพื่อให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติภารกิจทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินตามที่กำหนดเอาไว้ในพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2551 นะครับในส่วนของอบจนะครับก็คือเนื่องจากว่าอบจกจเนี่ยยังไม่ได้มีการกำหนดมาตรฐานกำหนดตำแหน่งที่จะรับผิดชอบ และปฏิบัติงานในลักษณะดังกล่าว ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามข้อ 4 ของประกาศกจเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำมาตรฐานกำหนดตำแหน่งข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2558 ลงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2558 จึงเห็นชอบให้กำหนดตำแหน่งนักฉุกเฉินการแพทย์ และเจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ และให้กำหนดเพิ่มเติมในกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องเกื้อกูลกัน ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นในกลุ่มที่ 6 กลุ่มสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ ในการประชุมของคณะกรรมการกทเนี่ยเขาก็ได้กำหนดตำแหน่งกรณีฉุกเฉินการแพทย์เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นไปตามข้อ 4 ของประกาศกทนะครับ เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของพนักงานเทศบาล จึงเห็นชอบให้กำหนดตำแหน่งนักฉุกเฉินการแพทย์ และเจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ และก็ให้กำหนดเพิ่มเติมในกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องเกื้อกูลกันในกลุ่มที่ 6 กลุ่มสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ และในส่วนของคณะกรรมการกอบตนะครับ ก็เห็นชอบเช่นเดียวกันนะครับ ให้กำหนดตำแหน่งกรณีฉุกเฉินการแพทย์นะครับ ตามเป็นไปตามข้อ 4 ของประกาศกอบต เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับ โดยกำหนดตำแหน่งนักฉุกเฉินการแพทย์ เจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ และกำหนดเพิ่มเติมในกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องเกื้อกูลกันในกลุ่มที่ 6 นะครับ กลุ่มที่ 6 กลุ่มสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ